ทุกคนรู้ไหมคะว่าโรคเริมไม่ใช่แค่แผลผุพองที่ริมฝีปากเท่านั้น โรคเริมสามารถขึ้นได้ทั้งปากและก็ของลับของเรานะ ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะ เกิดจากเชื้อไวรัส Herpes simplex โดยมี สอง ชนิดก็คือ Herpes simplex type หนึ่ง และก็ Herpes simplex type สอง โรคเริมเป็นโรคติดต่อทางผิวหนังที่สามารถแพร่กระจายผ่านการสัมผัสแบบคนเป็นเริมเราไปดูดหลอดน้ำหลอดเดียวกับคนเป็นเริมหรือไปทาลิปสติกร่วมกับคนที่เป็นเริมอ่ะอ่ะเราก็จะสามารถติดได้นะ สัมผัสใกล้ชิดค่ะ หรือว่าถ้าเราไปกุ๊กกิ๊กกับคนที่มีเริมที่ของลับ เกิดการถูไถเราก็ติดได้นะ และนอกจากนี้โรคเริมยังสามารถแพร่กระจายได้ แม้ว่าไม่มีแผลที่มองเห็น อาการของโรคเริมอาจรวมถึงแผลพุพอง ปวดแสบปวดร้อนและรู้สึกไม่สบายตัว แต่บางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการใช้ถุงนะอ่าและหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับคนที่เป็นเริมที่ปากหรือเริมที่ของลับ และถ้าใครที่เป็นเริมแล้วอ่าอยากป้องกันไม่อยากกลับมาเป็นเริมซ้ำก็ดูแลร่างกายให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานวิตามินเสริมภูมิกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกาย การที่ทำสิ่งดีๆให้กับร่างกายภูมิคุ้มกันเราจะสูงขึ้น พวกโรคเริมเนี่ยมันจะมาตอนที่ร่างกายเราอ่อนแอ การที่เราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมันก็จะลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำนะ ร่วมกับการไม่ไปสัมผัสกับคนที่มีเชื้อ ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองกำลังเป็นอะไรก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าช่อง TikTok แล้วทักมาปรึกษาได้เลยนะตอบไวมากๆเลยค่ะ